อืม บ่มีหยังมื้อนี้มาเช็กระบบเครื่องซักผ้าอีเลคโทรลักซ์เช็กซ่อมแล้ว แต่ยังบ่ทันซ่อมเช็กเบิ่งระบบมันยังว่ายังดีอยู่ อาการมันกึกกึกกึกนะเสียงดังกึกกึก คือสิเป็นหยังก็ยังบ่ฮู้เด้อเดี๋ยว มือใหม่สิ ขายเช็กเบิ่งระบบถังถังของมัน แต่มีเสียงอยู่แต่บ่แรง ระบบดี ระบบยังดี เอ่อเจ้าของเดิมบอกว่ามันเสียงดังกึกกึกแล้วก็มีควัน เช็กเบิ่งเบื้องต้นแล้วมันก็ สาเหตุของการเกิดควันน่ะจะเกิดมาจากใดเดี๋ยวเดี๋ยวเช็กเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ยังบ่กึกกึกเนาะ มันสิกึกกึกเป็นบางช่วงเนาะนี่ระบบของมัน มอเตอร์ก็ดี ระบบดี ไฮสปีดแล้วบัดนี้ เช็กระบบเครื่องซักผ้าเนาะ